มาแล้วนะครับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 นะครับกำลังจะเข้าโค้งบ้านโป่งมานะครับ ตอนนี้นะครับที่กั้นทางด้าน เหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ ถูกกั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แอดยืนอยู่บริเวณด้านใต้นะครับ ห่างจากสถานีบ้านโป่งประมาณ 150 เมตรนะครับ มาแล้วครับ QSY นะครับ สวยงามเลยทีเดียว ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 ต้นทางกรุงเทพ ไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับกำลังเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ 5208 นะครับ QSY 5208 นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 นะครับ ผ่านที่กั้นทางด้านเหนือมาแล้วนะครับ 5208 นะครับ QSY นะครับ จอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับเจ้า นี่นะครับ QSY 5208 นะครับ มีกล้องวงจรปิดด้านหน้าด้วยนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 นะครับหัวรถจักรเจ้า QSY นะครับมีกล้อง หน้ารถด้วยนะครับ นี่นะครับกำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบมากเลยนะครับ กำลังผ่านนะครับ ที่กั้นนะครับทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับเจ้า QSY นะครับหัวรถจักร QSY 5208 นะครับทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตู้โดยสาร เสียงเงียบอยู่แล้วนะครับเจอหัวรถจักร QSY เครื่องยนต์เงียบก็กลายเป็นทำให้ขบวนนี้เดินเรียบจริงๆนะฮะ ขบวนนี้นิ่งมากเลยเสียงเงียบมากเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลนะครับ ผ่านที่กั้นด้านใต้ไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ